เจ้าเฮ็ดเอาอย่างมาขาย
หาทุกอย่างมาอยู่กิน
บ่อยากอายทำกินบ่สู้หาทุกอย่างมาขายบ่อยากอายไปขายของหลายครั้งทอนเงินผิดทอนเงินถูกบ่ได้ยินเขาเว้าแต่ลาวทอนเงินผิดทอนเงินถูกบ่ได้ยินเขาเว้าแต่ลาว
ยายดิ้นรนต่อสู้หาทุกอย่างมา ไปขายของหลายครั้งทอนเงินที่หาได้ ไปขายของหลายครั้งทอนเงินผิดบ่ถอย ความแข็งแกร่งบ่ใช่ย่อย
ใช่ย่อย
ยิ่ง
ยิ่งกว่าใช่จากกันเจ้าบ้านเพิ่นในฉายา
ความแข็งแกร่งบ่ใช่ย่อย
มา
ยิ่งกว่าใช่จากกันเจ้าบ้านเพิ่นในฉายา
น้ำกระดูกเหล็ก ยายสวยยิ้ม มา
เต็มสเต็มเล้าทำได้
น้ำกระดูกเหล็ก ยายสวยยิ้ม
เลี้ยงลูกมาจนเติบใหญ่
เต็มสเต็มเล้าทำได้
มีครอบครัวแยกย้ายไป
เลี้ยงลูกมาจนเติบใหญ่
สร้างฐานะของลูกเต้าคงเหลือไว้แต่แม่ครัวแยกย้ายไป
มีครอบครัวแยกย้ายไปสร้างฐานะของลูกเต้า
กับแม่รัดหลานเจ้าพี่สาวบอยร่วมกันอยู่
คงเหลือไว้แต่แม่แต่
นักก็เอาเบากับแม่รัดหลานเจ้าพี่สาวบอยร่วมกันอยู่
กับแม่รัดหลานเจ้าพี่สาวบอยร่วมกันหลาย
นักก็เอาเบากระสู่ยายสวยนั่น
เลี้ยงนายบอยตั้งแต่น้อยเพิ่นเก่งหลาย
ยายเล่าหักปานดวงตา
เลี้ยงนายบอยตั้งแต่น้อย
พาลูกหลานไปเก็บผัก พาหลานไปหักฟืนบ่ห่างกัน
ยายเล่าหักปานดวงตาพาลูกหลานพ่อขังพาหลานไปหักฟืนแม่กระทั่งไปขายของตามตลาดบอยติดคนอ่อนตอนบ่ปาแม่กระทั่งไปขายของตามตลาดเสียงยายสวยเล่าเอิ้นบ่ปานายหลานอีแม่
ไปเก็บผัก บ่ห่างกัน พ่อ ขัง แม่กระทั่งไปขายของตาม เสียงยายสวยเล่าเอิ้นว่าบักนายหลาน เอ้ย
เสียงยายสวยเล่าเอิ้นว่าบักนายหลานอีแม่
มาทำแม่ มาทำแม่บัก นายนั่นก็แม่นบอย
มาทำแม่มาทำแม่
ความหักหลายมีบ่
บักนายนั่นก็แม่นบอย
น้อย
เกินกว่าพรรณนา
ความหักหลายมีบ่
บอยเรียนมาจบมหกอยากแบ่งเบา
น้อย เกินกว่าพรรณนา
ทั้งบ้าน บอยเรียนมาจบมหกอยากแบ่งเบา
เข้าวงการหมอลำนั่นพรสวรรค์พอมีอยู่สู่เพื่อฝันแม่กับพร้อมยายนั่นพรสวรรค์พอมีอยู่
ทั้งบ้าน เข้าวงการหมอลำนั่นก็ส่งเสริม อันความเดิมยายสวยนั่นเป็นนางเอกลิเกลาวตกถึงเข้าอันความเดิมยายสวยนั่นเป็นนางเอกลิเกลาวตกถึงเข้าตกถึงเข้าลานไปลำกะมากน้ำบ่ขีนจอย
สู่เพื่อฝันแม่กับพร้อมยายนั่นก็ส่งเสริม ตกถึงเข้าลานไปลำกะมากน้ำบ่ขีนจอย ให้เงินบ่อยติดตัวไว้
ให้เงินบ่อยติดตัวไว้ ให้เงินบ่อยติดตัวไว้ติดมือถ้าใส่ใจ พ่อแต่บ่อยเจริญไว้เป็นบ่าวมากะเก่งกา
ให้เงินบ่อยติดตัวไว้ติดมือถ้าใส่ใจ
ออกลำได้อย่างสบาย
พ่อแต่บ่อยเจริญไว้
เป็นบ่าวมากะเก่งกา
บอยศิริชัย
ออกลำได้อย่างสบาย
หรือบักนายตั้งแต่น้อย
เพียงชีวิตครอบครัวตนเคยขัดสนก็มีกิน
บอยศิริชัยหรือบักนายตั้งแต่น้อย
เหตุให้ย้ายสวยยิ้ม
เพียงชีวิตครอบครัว